ด่วนจับได้แล้ว คนร้ายก่อเหตุฆ่านักท่องเที่ยวสาวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ จากกรณีคดีสะเทือนขวัญพบร่างนางสาวนิโคล ซาเว่น ไวครอป นักท่องเที่ยวชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่เดินทางมาเที่ยวไทยในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก่อนถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ที่น้ำตกโตนอ่าวยนในพื้นที่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่จับกุมตัวคนร้ายที่ก่อเหตุกับนักท่องเที่ยวสวิสได้แล้วเป็นหนุ่มแรงงานมีประวัติใช้สิ่งผิดกฎหมายก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้เผยไทม์ไลน์ก่อนเสียชีวิตระบุว่าก่อนเสียชีวิตเริ่มจากวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกสี่ ผู้เสียชีวิตเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตผ่านโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และเข้าพักที่โรงงานในอำเภอถลาง จากวันนั้นที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสี่ เวลาเที่ยงผู้เสียชีวิตเดินทางด้วยรถแท็กซี่ไปยังตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่เพียงลำพังและในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีผู้เสียชีวิตเข้าพักโรงแรมที่อ่าวนาง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ ผู้เสียชีวิตออกจากห้องพักโรงแรมด้วยรถแท็กซี่กลับมายังอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตอีกครั้งและเข้าพักที่โรงแรมในตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต สาม สิงหาคม หกสี่ เวลาเกือบเที่ยงผู้เสียชีวิตเดินออกจากโรงแรมลงไปหาดอ่าวยนโดยกล้องของโรงแรมสามารถบันทึกภาพไว้ได้รวมถึงวงจรปิดร้านกาแฟอีกแห่งก็บันทึกภาพไว้ได้เช่นกันก่อนเดินไปเพียงลำพังมุ่งหน้าไปยังน้ำตกโตนอ่าวยนกระทั่งมาพบเสียชีวิตสำหรับผลการชันสูตรเบื้องต้นมีร่องรอยการถูกทำร้ายบริเวณกล่องเสียงซึ่งต้องรอยืนยันการรายงานเป็นเอกสารจากทางการแพทย์ล่าสุดวันนี้ เจ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวผู้ลงมือก่อเหตุได้แล้วเป็นหนุ่มแรงงานซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งนำตัวมาสอบสวนโดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์ยืนยันว่ามีข่าวดีในคดีการเสียชีวิตของหญิงสาวชาวสวิสที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อถามว่าแสดงว่าสามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้แล้วใช่หรือไม่ผบ.ตร.กล่าวว่าก็ต้องได้สิส่วนจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติยังไม่ขอเปิดเผยรายงานข่าวแจ้งว่าผู้ต้องสงสัยที่เป็นฆาตกรฆ่าหญิงชาวสวิสเป็นแรงงานและมือมีพฤติกรรมติดยาเสพติดด้านนายยันเคสเนอร์ผู้ช่วยฝ่ายตำรวจสวิสเซอร์วิสประจำประเทศไทยกล่าวเมื่อเช้าที่ผ่านมาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เลวร้ายกับทั้งประเทศสองประเทศที่ผ่านมาได้ทำงานกับตำรวจไทยจึงมีความมั่นใจว่าตำรวจไทยจะสามารถจับคนร้ายได้